โอเคนะคะ วันนี้มีพอดีมีคนมา request มาว่าเล่นเกม อยากเห็นไอ้ต้าเล่นเกมเนาะ ก็เราเล่นเกมนี้ชื่อเกมว่าอะไรอะ Blutige Partie อะไรอ่านไม่ออก เออ อันนี้ต่อเลยดีกว่า ไม่เอา story มันละ ขอเตือนหน่อยนะคะว่า พอฮาต้าเล่นน่ะ มันระวังเสียงกรี๊ดด้วย ยิ่งเล่นเกมไม่เก่งอีก กด Z เอาหน้าคุณจะตายนะคะอันนี้ชื่อสไตล์แต่ว่าขอเรียกในเกมว่าจะตาย แอกแอกไปโดนอะไรมาแหก นะนั่นมัน ตูบ้าเลยวะ มันคือจิ้งจอกนะคะ อันขออนุญาตเล่นจอเล็กกลัว จุดจุดจุดแดกจุดหาอะไร แล้วนี่มันที่ไหนเนี่ย ค่ายไง นะ เข้าหนึ่งตักซี ออก X เข้าไปเดิน เข้าไป กดชิปเพื่อวิ่งนะคะ นี่คือวิ่ง ตืด Z กด Z เพื่อเก็บไอเทม ชิป เข้าไปห้องนี้ ระวังตาย อันนี้ปล่อยให้ตายละ โอเวอร์ คุณอย่าเข้าห้องข้างๆที่มันห้องไปเก็บไฟแช็กเด็ดขาด เพราะเดี๋ยวคุณจะตาย ถึงแม้คุณจะหนี คุณก็จะโดนไอ้นั่นทับตาย อ่ะ โอเวอร์ นั่นไง เล่นใหม่ แล้วคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ จริงๆก็มี story มากกว่านี้ โอเค กด Z เล่นต่อ ไม่ต้อง ไม่ต้อง คุณต้องไปเอาไฟแช็กมาอีกรอบ เพราะ มัน save ไม่ได้ มันต้องมีจุด save เหมือนอีปะค่ะ อ่ะ เก็บ แล้วก็ <laughs> มันเล่นมุกนี้อีกหน่อย คือว่าอยู่ใกล้เตาไกลเตาผิง แต่ว่ามันยังบอกว่าอุ่นดี ดูมันทำแน่ดิ โอ้ จะตาย จะตาย เอ้ย อะไรอ่ะ ผัวฮิตเลอร์เหรอ เผาตัวเอง ตายไหม เอาไม่ตาย อุ่นอีก เออ เฮ้ย อะไรอ่ะ เราไม่ได้มาพิพิธภัณฑ์รูปเหมือนอีฟนะ เออ อ่ะ วิ่ง วิ่งไปลูก ทางเดิน ทำไมต้องเป็นแสงสลัวสลัวมืดมืดด้วยอ่ะ กลัวมันมีอะไรโผล่มา ก็ <laughs> ฉันว่าฉันเบาเสียงดีกว่า ปิดเสียงมันเลยดีกว่านะ ถ้าจะให้ดีปิดเสียง audio เลย คือว่าตรงนี้สีขาวนี้คุณไม่ต้องไปสนกับมัน เพราะว่าถ้าคุณลองแล้วขวดยาที่มีตัวหนังสือ เขียนไว้ว่าการมองเห็นปกติมันก็ใส่แว่นแล้วมันก็เห็นอยู่แล้วนี่ คุณอย่าไปใช้มันเลย ถ้าใช้เดี๋ยวตาย คุณต้องควักลูกตาออก แล้วไอ้นี่ก็จะกลายเป็นผีตาบอด ทำไมต้องเป็นแสงสลัวสลัวแบบนี้ด้วย ไม่ อันนี้เล่นสรุปเลยดีกว่า เพราะว่าไม่ได้ ขวดยา ขวดเก็บสาร ขวดมาตรงช่องนี้ เก็บ เพราะว่าต้องใช้ประโยชน์ได้ กด แล้วก็อีกอย่างนะคะ ไอ้ตรงสีแดงอย่าไปเข้าใกล้มัน เพราะว่ามันเป็นกับดัก เก็บไอ้นี่ซะ มันเป็นแสงเป็นปัง ตรงหน้าไอ้จะตายเนี่ย กดแซดเลย ในกุญแจ ห้องจะไปเปิดห้องอีกห้องหนึ่ง ชิป เราปิด audio มาเลย เหยียบเลือด เหยียบเลือดเราตาย ไม่ใช่ละ เปิดห้องนี้ กด C วิธีเปิดกด C item item กุญแจเปิด อ้าว ไม่ได้ใช้ตรงนี้ ก็ออก ใช้อีกห้องนึงนะคะ แล้วห้องเนี้ยเตือน อย่าเพิ่งเปิดมันอย่างแรก เพราะอย่าเพิ่งไปกด X เพราะว่าถ้ากด เอ้ย อย่าเพิ่งไปกด Z เพราะว่าถ้ากด Z แล้วจะโดนยิงแล้วก็ตาย นี่บอกเลยเฮ้ย เพราะว่าแคทเกมไม่เป็นเนาะ แคทเป็นคลิปแรก ไอเทม Z กุญแจเปิด ประตูเปิดได้แล้ว ดูมันทำหน้าดิ ดูทำหน้า ก็เข้าไป เอ้ย เจออะไรไอ้หัวแดง อ๋อ ถ้าดูคลิปเก่าแล้วคุณจะรู้จัก อ้าว วิกหลุด นั่นนายใช่ไหม เอาจะตายก็เรียกหาเพื่อนเกย์ของมัน พระเจ้าช่วย จะตาย ที่นี่มันบ้าไปแล้วอะ วิกหลุดก็บอก หน้ามันก็ <laughs> หัวแดง ยอมหัวมันได้ไง ใจะเย็นๆกันนะ เราต้องหาทางไปจากที่นี่ ใช่ คือ แต่ว่าเราจะไปเฉยๆไม่ได้แน่ๆ เอาอย่างนี้นะครับ เอาอย่างนี้นะครัช ผมจะหาอะไรสืบหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับที่นี่ดี ดูอะไรช่างเหอะ งั้นคุณก็ลองตามหาทางออกไปเรื่อยแล้วกัน เอา เขาอยู่กันเป็นกลุ่มไม่ได้ ดูเป็นทำหน้าดิ โคตรเกย์เลย โคตร ให้ตายสิ ไม่ตลกเลยนะ ไอ้นิสัยนักสืบของมึงเนี่ย อี เชื่อผม ผมไม่ทิ้งคุณแล้วก็หนีไปคนเดียวหรอก ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ จุดจุดจุด แดกจุดหาพ่อ ไอ้วิกหลุดเอ้ย เถิกเอ้ย ดู มันใส่วิกแน่ๆเลย ให้ตายสิ เนอะ เอามันไปละ ไปหาพี่ คุณอย่าไปใกล้ไอ้นี่เด็ดขาด เพราะเดี๋ยวคุณจะตาย แล้วนี่คือเขาเรื่องเขาบอกว่ามันเป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อปี 1944 เป็นยุคใกล้จบแล้ว ถ้ามีแสงสีแดงแบบนี้ คุณต้องระวังไว้ อะไรสีแดงๆเรืองๆเนี่ย เพราะมันจะมีซอมบี้มาแดกคุณ แต่ว่าคุณอยู่ในห้องนี้รับรองปลอดภัย กดไอเทม แล้วก็เอาคาเหล็กทับนะ เราจะปิด กด Z ไม่ค้น คุณต้องเอากด C แล้วก็เอาไปที่ไอเทม แล้วก็เอาสารกดราดใส่ ห้ามราดใส่ส่วนอื่นนะคะ ต้องราดใส่สมองมัน เพราะว่ามันจุดอ่อนของซอมบี้อยู่ที่สมอง ราดไปแล้วก็จะได้กุญแจ แล้วไอ้สีแดงๆที่มันเตือนอ่ะ เขาบอกว่ามันจะเจอซอมบี้ อย่าออกไปข้างนอกเลย ออกไปข้างนอกคุณเจอซอมบี้แน่ ก็อันนี้ไม่เคยนะ เอา เตือน กดที่ ออกดิ ไม่ได้ใช้แบบนี้ พ่อผม อันนี้ปิดเสียง เพราะว่าฉันกลัวมัน ไอเทม พบไอเทม ผ้าแห้ง กลัวมัน กลัวมันจังเลยเว้ย เฮ้ย ไม่กล้าออกไปข้างนอกอะ กลัวซอมบี้อะ เล่นเกมอะ ปล่อยให้มันตายนี่ไม่จะตายเอ้ย เฮ้ย เก็บ เขาให้เก็บ เก็บ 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 เอ้ย โง่ เก็บ พบกุญแจห้องไลบรารี ชุดอุปกรณ์ผ่าตัดในอ่างเปียกๆ ดู มันอธิบายได้สุดยอดเลย กดซีให้ผ้าแห้งเป็นผ้าเปียกนะคะ เอาผ้าชุบน้ำ ได้ผ้าเปียก ส่วนคุณก็เอาตัวเข้าไปในนี้เลย อ่ะ กด แล้วคุณก็จะได้กุญแจ หรือไม่ก็ game over กี่นาทีแล้ววะ เอา แคม เอาเพิ่งจะ9นาทีกุญแจห้องโปรเจกต์ สไตล์จะตายเจอนะจนได้เอากูอยู่ในห้องนี้ตลอดว่าไงบ้างหลุด ที่เนี่ยมันไม่ใช่ค่ายธรรมดาแล้วมันต้องทดลองโปรเจกต์ ไม่แปลกใจเลย รหัสผ่าน กำ เฮ้ยออกไปข้างนอกก็เจอซอมบี้ดิเชี่ย ทำไงดี ไม่ชอบเสียงมันเลย กูทำไงดีอะทำไงดีทำไงดี เสียงตายดีกว่ากู เอานะคะเราเจอเสียงตายละ ทำไงดีวะจะตายจะตายทำไงดีตายจะตายเต้นดีกว่าจะตาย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  แล้วก็อีกอย่างคุณอย่าเข้าห้องนี้ห้ามเข้าห้องนี้ เข้าห้องนี้คุณก็จะ อย่าเข้า เดี๋ยวตาย ก็ ใช้ฉันยิ่งใช้นี้ ไม่กล้าออกอ่ะ กูไม่กล้าออกอ่ะ เอาไม่มีเสียงเตือนแล้วเยส ดีใจ เรา save ที่ไอ้นี่ก่อนนะคะ เฮ้ย save ก่อนได้ปะ save ไม่ให้มันไม่ให้กู save อะ save ได้ไหม ตัวเอง save ได้ไหม จะตาย เอาอยู่ใกล้กันไม่ได้ save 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 ให้กูด้วย save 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 ไฟเช็คฉันเอามาหรือยัง คุณเฮ้ย item กุญแจเปิด ML ประตูเปิดได้แล้ว เชี่ยเข้าไงทำไงดีทำไงดีทำไงดีเดี๋ยวซอมบี้จะเดี๋ยว คุณไม่รีบเดี๋ยวซอมบี้โผล่มา มันยังไม่มีเสียงเตือนสีแดงเชี่ยซอมบี้โผล่มาโผล่มาทำไง item คานไม้ตีตีตีเอาเหี้ยตาย over แล้ว เราต้องหนีมันใช่ไหม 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 ต้องหนีมันใช่ไหม Select เอาอันที่กู save ล่ะ อันที่กู save ทั้งหมดมันคืออะไร เฮ้ย แล้วกูต้องเอาอันที่ save มาทำไม เอาเข้าโหลดดิใช้ได้ไหม นี่ไง โอ้ย กว่ากูจะทำได้ มันต้องดูที่โหลด ลุงงี้มีเกมบ้าไอ้ กว่าที่กูจะรู้กว่าฉันจะรู้ ประตูล็อกล็อกหาพี่ เฮ้ยล็อกหาพี่มึง ใช้กุญแจ item เอา item มา กุญแจเปิด ประตูเปิดได้แล้วเข้าไปเชี่ยมืดชิบหายเลย ใช้ กด item กุญแจ project เอาคานไม้มาเตรียมก็ไม่ให้กูอีกไม่ได้ใช้แบบนี้อีกเชี่ย มืดชิบหาย ไฟแช็กดิไฟแช็กไม่ได้ใช้แบบนี้ ห้องนี้เสือกมืดอีกไม่ชอบเลยมืดๆอ่ะ กดดูดิ item โหลด save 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 ได้ไหม save ได้ไหม กู save ที่มึงเนี่ยแหละ ถ้าสมมติว่าซอมบี้มาก็วิ่งมันเลย ลองดูอีกดิ ว่าในนี้มีอะไร เอาเข้าไม่ได้ ค่ะ อ่าฮะ เสร็จแล้ว ก็ เมื่อกี้แม่ มาก็นั่งแคสเกมไป เย้ ไม่เอา นักแคสเกมฉันไม่อยากเป็นนักแคสเกมเลย ถ้าซอมบี้มาอะไรเหี้ย เฮ้ยไม่ชอบแบบนี้นะ เฮ้ยตูไม่ชอบนะ ฉันไม่ชอบนะ แล้วฉันจะไปไหนต่อละเนี่ย นี่มันทางอะไรกัน เปิดไลบรารี มันจะต้องไปไหนต่ออ่ะ ทำไงต่อ กุญแจเปิดเอา คานไม้เอาคานไม้มาทำอะไร อ๋อเข้าใจละ เข้าใจละมัน ทางที่จะไปอ่ะมัน รู้ละเอาผ้าเปียกน้ำทำอะไร ลองดู กูต้อง ออกไปฝ่าซอมบี้อีกแล้วใช่ไหม ฉันไม่อยากเจอซอมบี้นะฮิตเลอร์เอ้ย ไป ดูมึงวิ่งได้โคตรเชี่ยเลย เฮ้ย ประตูเปิดได้แล้ว อย่าเพิ่งไป ขุดไอเทมขึ้นมา เอาผ้าเปียกน้ำมาไม่ได้ใช้แบบนี้ ทำไงอะทำไง มึงจะทำยังไงค้นศพแม่ง ค้นศพ ต้องเอาหนังสือสีแดงมาให้ได้ ต้องทำยังไง กูต้องทำยังไง ค้นแม่ง เอากด C ก่อนดิไม่ค้นไม่ค้น กด C ไอเทม ผ้าเปียกน้ำใช้ไหม เฮ้ยกูจะทำยังไงอะ ค้นไม่ได้มึงห้ามค้น ไม่ค้นไม่ค้นไม่ค้นอย่า คือฉันไม่ชอบคำว่าตายนะฉันกลัวตายจริงๆคานไม้ เอาคานไม้ทุบมันแม่งเอา ไม่ได้ใช้อย่างนี้ เราจะให้ตูทำยังไง บะฮู โอ้ เคสเวลาจะแคสฉันก็ ทำไมอุปสรรคมีคนไม่กล้ามาเข้าไปในห้อง เอ้ย ใช้วิธีวาร์ปดีกว่า ไปที่โหลด วาร์ปไปทางนี้ นี่ไงวาร์ปไง ไงเพื่อนไงเพื่อน ไงว่าไง โอ้ไงไงโอ้ โอ้ตาย ไง เลือด เลือด โอ้ เออเว้ย ทำไมมันต้องเป็น เครื่องหมายฮิตนาซีด้วย แอกแอก ฉันไม่อยากแล้วฉันจะ ไม่ต้องคุยไม่ต้องพูดหรอก ไปที่โหลด แล้วเขาจะต่อหน้ากับไอ้นี่ ดูมัน ดูมัน ตุ๊ดมากเลยนะมึงเนี่ย อีชะนี กูต้องทำอะไร เตาผิงอุ่นดีอีกแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้อง อย่า อย่า เย่เย่เย่ ตรงนี้อาจจะมีประตูลับอยู่มันอิฟ โอ้ไม่มี อ๋อไม่มีเหรอ โอ้ คือว่ากูว่าซอมบี้ไม่น่ากลัวนะกูว่ามึงน่ากลัวกว่านะอีวิกหลุด ไม่ต้องเลย ตัดคลิปดีกว่า ตัดจบดีกว่าขี้เกียจ เอากลัว โอเค โอเค ขอจบคลิปได้แค่นี้เองนะ ได้โปรด โอเค ขอจบ จบเถอะ พอ ลาก่อน เป็นการแคสเกมที่น่ากลัวมากเลย เล่นเกมไม่เก่งไม่กลัวตายอีกเออ